นี่นะคะ วันนี้ก็อยู่กับยายดากับลูกสาวนะคะ เนี่ยค่ะ ทุเรียนหมอนทอง
ทุเรียนหมอนทอง โลละกิโลละ160 บาทนะคะ
โอ้โห
กินไม่อยู่ค่ะ กินแพงเยอะไม่ได้ ไม่มีตังค์กินโลละ1,200โลละหมื่นนะจ๊ะ มีตังค์กินแค่นี้แหละ กินให้ดูเลย กัดตรงกลางนี่เลย
แซ่บบ่
อร่อยมาก หวาน กรอบ หอมไม่ค่อยมีกลิ่นแรง มันหวาน มันหวาน มันกรอบไปอ่ะ ไม่ได้กรอบไปนะ แบบว่ามันกรอบ มันอร่อยดี แมวก็ร้อง นี่เม็ดก็เล็ก นี่เม็ดเล็ก
ดูเม็ดมันนะคะ เม็ดเล็กนะคะ เฮ้ย
กินเรียบร้อยไม่เป็นหรอกค่ะ
ไม่ยัดเขาทั้งอันเลยอะ
เม็ดอย่างเงี้ย ทิ้งไม่ได้นะคะ
เม็ดนิดเดียวนะคะ เม็ดไม่ใหญ่
เม็ด เนื้อติดเม็ดอย่างนี้ก็ทิ้งไม่ได้ รูดเอาค่ะเสียดาย
เอาให้คุ้มใช่ไหม ของมันแพงนะ กินคนเดียวนะคะเนี่ย ดู ร้อนในพอดีกินหมดจานนี้
เนื้อหวานมากเลย แต่ละภูนี่เนื้อไม่เหมือนกันเลย นี่กรอบอยู่อันเดียว นี่เนื้อเละ
ลูกเดียวกันทำไมไม่เหมือนกัน
เละสองภูอ่ะ นี่น่าจะเป็น แถมหรือเปล่า <laughs> มันไม่สวยอ่ะ เนี่ยเห็นป่ะแม่ ภูเดียวกันนะทุกลูกเดียวกันแต่ว่ามัน ไม่เนื้อไม่เหมือนกันเนาะ ดูดิ ทุกคนเนี่ยมันจะนวล มันจะแบบหมอนทองอะเนาะ เนี่ยตามสไตล์เนี่ย มันจะนวล อันที่กินแล้วก็จะมีรอยแทะให้รู้ว่านี่คือเราจองไง เวลานั้นเราอิ่มเราก็วางไว้ เขาก็ไม่กล้ากินต่อ
มากินให้หมด กินต่อนะคะ กินให้หมด หลอดได้แม่หล่นเนาะ
มันก็แบ่งได้ ไม่มีรอยกัด เม็ดแต่ละอันน้อยมากเลยนี่ เม็ดมันอะ ดูดิ ให้ดูเม็ด อ่ะ พูดไม่ได้แล้ว เม็ดนี้ใหญ่ <laughs> เม็ดนี้ใหญ่ พูดโมไม่ได้แล้ว
ก็ไม่ใหญ่มาก
เม็ดนี้เก็บไว้ปลูกก็ไม่เคยติดหรอกมันปลูกยาก เนาะ
เออปลูกยาก โตแล้วยังตาย
เฮ้ย พูดเยอะอิ่มเลย พูดไปเยอะก็อิ่ม นี่ตอนแรกกะว่าจะกินเป๊ปซี่เนี่ยลืมว่าต้องกินทุเรียนอดกินเป๊ปซี่เลย กินทุเรียนกับเป๊ปซี่พร้อมกันไม่ได้มันตีกันทุกคน
เหรอ
คืออ้วกจะอ้วกเกือบตายมันจุกท้อง
เพิ่งรู้นะเนี่ย
เคยวันครั้งหนึ่งกิน ทุเรียนกับเป๊ปซี่เนี่ย กินทุเรียนเสร็จเนาะสองพูใหญ่ๆแล้วเราก็ไปกินเป๊ปซี่ต่อ
ดีนะยายดาวไม่ชอบเท่าไหร่ เราชิมได้นะคะนิดๆหน่อยๆยายดาวไม่ค่อยชอบทุเรียน
จุกท้อง จุกท้องแล้วก็อ้วกเอ้ยมันไม่อ้วกหรอกมันผะอืดผะอมเหมือนมันจะเลอก็ไม่เลอนะแก๊สมันเยอะ มันเป็นของไม่ถูกกัน เบียร์กับทุเรียนก็กินไม่ได้นะพ่อ
ดูปากมอมหมดแล้วทุกคน มืออีก อร่อยไหม
เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเรากินทุเรียน
<laughs>
เดี๋ยวกินเสร็จไปซื้อของต่อ เอามือรูดแม่ค้าไปเขาจะรู้ว่ากินทุเรียนมา
อันนี้พ่อใจดีนะเนี่ยซื้อให้กิน โอ้โห เหมาคนเดียวด้วยเป็นจานเลยเนี่ย <laughs> เอา
เนื้อประมาณนี้แหละกำลังอร่อย
สรุปแล้วก็อร่อย แล้วก็จะพอแค่นี้ก่อนไหมคะบอกท่านผู้ชมแค่นี้ก่อนไหมคะ
มันหวานมันจะไม่ซ่า ถ้ามันแก่ไปอ่ะมันจะขม บางทีเราเจอเนื้อขมๆเนี่ยมันก็ไม่อร่อยเนาะไม่อยากกิน
แมลงวันมาแล้ว เดี๋ยวเราขอตัวไปกิน
หอมอ่ะ
น้องปอยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนลูก
จ้าสวัสดีจ้า
ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ